ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ชนบทไกลห่างจากความศิวิไลซ์ของเมืองใหญ่ ผู้คนที่นี่ดำรงชีวิตด้วยเกษตรกรรมเป็นหลัก พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติที่รายล้อม และอยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย ชาวบ้านผูกพันกับผืนป่าและทุ่งนาที่กว้างขวาง และอาจเพราะสภาพอากาศที่บริสุทธิ์ร่มเย็น หรือเพราะพื้นดินแห่งนี้เคยมีตำนานหลากหลายแฝงอยู่ ทำให้คนในหมู่บ้านคุ้นเคยกับเรื่องเล่า หรือคำบอกเล่าเก่าแก่สืบทอดรุ่นสู่รุ่น หนึ่งในเรื่องเล่าซึ่งเป็นตำนานที่ชาวบ้านหลายคนยังคงเล่าขาน คือเรื่องของต้นไม้ใหญ่ต้นหา หนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน หรือที่คนในพื้นที่เรียกกันว่าต้นไม้ผีสิง ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ตั้งตระหง่านอยู่ในป่าข้างหมู่บ้าน เป็นต้นไม้สูงสง่า แต่หากสังเกตดีๆ กิ่งก้านของมันก็แผ่กระจายอย่างแปลกประหลาด คล้ายจะรัดสิ่งที่อยู่รอบข้างไว้กับตัว ลำต้นแข็งแรงจนดูน่ากลัว ไม่ใช่ความสวยงามของร่มเงาที่มอบไอเย็นชุ่มฉ่ำ แต่กลับให้ความรู้สึกเยียบอเย็นวังเวงอย่างประหลาดอากาศรอบๆ ต้นไม้ดูสงัดแม้ยามกลางวัน เปลือกไม้สีเทาปนน้ำตาลขรุขระเหมือนผิวที่เต็มไปด้วยร่องรอยของยุคสมัย มีตะไคร่และเถาวัลย์บางส่วนเลื้อยๆตามผิวของต้นไม้ แทบไม่รู้ว่ากิ่งไหนเป็นของมันและกิ่งไหนเป๊ะ นอของเถาวัลย์ที่พันอยู่ ใครๆก็บอกกันว่า ต้นไม้นี้ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา มันมีบางสิ่งสิงอยู่ภายใน เพราะชาวบ้านต่างเคยได้ยินเสียงประหลาดในช่วงกลางดึก บ้างได้ยินเสียงกรีดร้อง บ้างได้ยินเสียงเหมือนครวญคราง แต่สิ่งที่ได้ยินตรงกันมากที่สุดคือ เสียงหัวเราะแหลมๆ ที่ดังมาจากทางต้นไม้นั้นในช่วงเวลาเที่ยงคืน บางคืนเสียงหัวเราะแหลมๆนั้นดังสะท้อนให้ทั่วป่า จนไม่มีใครกล้าแม้แต่จะชะโงกหน้าออกจากหน้าต่างบ้านตัวเอง จิตใจของผู้ฟังก็จะเย็นวูบลงราวกับถูกไอความกลัวเกาะกุม ครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านนี้คือครอบครัวของปกรณ์ และละออง สองสามีภรรยาที่มีลูกชายวัยสิบขวบชื่อการ ทั้งสามอยู่กันในบ้านหลังเล็กๆห่างจากผู้คนเล็กน้อย แม่ละอองเป็นคนใจดี มีอาชีพปลูกผักสวนครัวแล้วนำไปขายที่ตลาดเช้า พ่อปกรณ์เป็นคนมีฝีมือในงานไม้ ทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องมือชาวบ้าน ปกรณ์เป็นคนเงียบๆไม่พูดมาก แต่รักครอบครัวอย่างยิ่ง การเด็กชายเพียงหนึ่งเดียว ในบ้านเป็นเด็กน้อยซุกซน มีความอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กๆ มักชอบวิ่งเล่นในป่า เก็บก้อนหินหรือใบไม้แปลกๆ กลับมาที่บ้านชีวิตของครอบครัวนี้เป็นปกติสุข จนกระทั่งคืนหนึ่งที่การแอบออกไปเล่นในป่ายามดึก เรื่องเริ่มต้นในคืนวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงส่องประกายอยู่บนท้องฟ้า แสงจันทร์นวลเย็นนั้น ทำให้เด็กชายการ ซึ่งก่อนนอนกำลังหลับสบาย ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงบางอย่างนอกหน้าต่างเป็นเสียงแหลมต่ำ บ้างเหมือนเสียงร้อง บ้างเหมือนเสียงหัวเราะ เขาอยากรู้ว่าเสียงประหลาดนั้นคืออะไร จึงรีบคว้ากระบอกไฟฉาย แล้วแง้มประตูบ้านออกไปอย่างเงียบเชียบ ก้าวเดินไปตามทางเดินมืดๆเรียบข้างบ้าน สู่ป่าละเมาะที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล เป็นโชคดีที่ในคืนนั้นพระจันทร์สว่างทำให้มองเห็นทางได้พอสมควร การเดินซอกแซกเข้าไปในป่า อาศัยเสียงของแมลงกลางคืนสัญญาณว่าตนยังไม่หลงอยู่ในความมืดสนิท แต่ทุกย่างก้าวก็ยังคงหวาดหวั่นเล็กๆ เพราะเสียงประหลาดนั้นก็ดังขึ้นบ้าง เงียบลงบ้าง เป็นเสียงเหมือนคนกำลังหัวเราะ แต่นัยยะของเสียงนั้นกลับชวนให้ขนลุก ไม่นานนัก เด็กชายก็เจอต้นไม้ที่ชาวบ้านเลื่องลือ ต้นไม้ราวกับเงาสลัวๆภายใต้แสงจันทร์ กิ่งก้านของมันเหมือนมือยักษ์ ที่พยายามจะไขว่คว้าทุกสิ่งรอบข้าง พุ่มใบหนายังขยับไหวไปตามสายละมอ การยืนจ้องมองอย่างตื่นตะลึง ก่อนจะเห็นว่าตรงฐานต้นไม้ดูเหมือนมีโพรง หรือช่องอะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่ามันเป็นความอยากรู้อยากเห็นปนกับความกลัว แต่เสี้ยววินาทีนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆดังมาจากเบื้องบน มันแล่นผ่านโสตประสาทของการ ราวกับมีคนมากระซิบอยู่ข้างหู เด็กชายสะดุ้งหนอ อ้อยๆ แต่กลับถูกแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เขาเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ ทันใดนั้นเอง ความมืดรอบด้านก็แผ่เข้าปกคลุมอย่างกระทันหัน คล้ายกับว่าพระจันทร์ถูกเมฆทึบเข้าบดบัง การมองไม่เห็นสิ่งงอใดเลยนอกจากเงาต้นไม้ และแล้วเสียงหัวเราะก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เสียงหัวเราะ แต่มันแทรกก้วยเสียงเรียกชื่อเขาเบาๆ การ การ มาเล่นกันเถอะ การสับสน เขาไม่แน่ใจว่าได้ยิน หรือหูแว่วกันแน่ เสียงนั้นฟังเหมือนเด็กอีกคนหนึ่งกำลังเรียกให้เขาเข้าไป การขยับก้าวเท้าไปในความมืดอย่างไม่ทันได้คิดอะไร จนสุดท้ายตัวเขาก็สูญหายเข้าไปในความมืดใต้ต้นไม้ เช้าวันต่อมา ปกรณ์กับละอองตื่นขึ้นมาไม่เห็นลูกชาย พ่อแม่เป็นห่วงมาก ทั่วทั้งหมู่บ้าน ก็ช่วยกันตามหาเด็กชายการ ราวกับว่าเด็กน้อยหายตัวไปนานหลายชั่วโมงโดยไม่มีร่องรอยใดๆ ชาวบ้านบางคนบอกว่าคล้ายเห็นแสงไฟฉายวูบๆในป่าเมื่อคืน แต่ก็ไม่มีใครกล้าตามไป เพราะต่างรู้ดีว่าเป็นผืนป่าที่มีต้นไม้ผีสิงตั้งอยู่ ในที่สุดช่วงสายของวันนั้น ก็มีคนตะโกนมาจากเขตป่า เจอแล้วแล้ว การอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ ปกรณ์ ละออง และชาวบ้านอีกหลายคนรีบวิ่งไปดู เมื่อไปถึงต่างก็หยุดชะงักด้วยความสะพรึง เพราะภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือ การยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเด็กชายซีดเผือด ดวงตาเลื่อนลอยราวกับไม่รับรู้สิ่งรอบตัว กลับมีรอยยิ้ม หรือการหัวเราะเบาๆ เหมือนคนที่สติไม่สมบูรณ์ โคมไฟฉายของเขาตกอยู่ข้างเท้าแต่ปิดสนิท ปกรณ์เข้าไปอุ้มลูกชายกลับบ้าน พยายามเขย่าตัวเรียกให้การได้สติ แต่เด็กชายก็ได้แต่หัวเราะในคอ สลับกับเรียกชื่อบางอย่างที่ฟังไม่ได้สับ ราวกับจิตเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้ว พ่อแม่รู้สึกทั้งโล่งใจที่เจอตัวลูกชาย แต่ก็หวาดกลัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของการ ตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาจเป็นไข้ป่าหรือโดนสัตว์มีพิษกัด แต่สักพักการก็ไม่ได้มีอาการเจ็บปวดอะไร เพียงแค่หัวเราะคิกคักไม่หยุด ชาวบ้านเฝ้ามองเหตุการณ์นั้นด้วยดวงตาหวาดหวั่น บ้างเชื่อว่าการโดนภูตผีหรือเจ้าที่เจ้าทางในต้นไม้เข้าสิง บ้างว่าอาจจะเผลอไปกินผลไม้พิษเลยเสียสติชั่วขณะ บ้างก็บอกให้รีบพาเด็กชายไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับหมอผีประจำหมู่บ้าน เวลาผ่านไปหนึ่งวันจึงเป็นคืนถัดมา ด้วยความอ่อนเพลีย การหลับไปในตอนหัวค่ำ แต่แล้วจู่ๆตอนใกล้เที่ยงคืน เขาก็ลุกขึ้นจากที่นอน เอนงือการผุดที่ขมับ หัวเราะคิกคักด้วยเสียงแหลมสูง ดวงตาไร้สติ เมื่อพ่อกับแม่วิ่งเข้ามาเปิดไฟก็เห็นการนั่งหัวเราะอยู่ชิดข้างฝา ห้องนอนนั้นมีแต่ความเย็นวูบวาบอย่างน่ากลัว คืนนั้นชาวบ้านใกล้เคียงก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแหลมๆแผ่วเบา แต่สะท้อนอยู่ในความเงียบของยามค่ำ ตอนเช้า พ่อแม่ของการได้พาหมอผีเฒ่า ซึ่งเป็นหมอผีที่ชาวบ้านนับถือมาดูอาการ หมอผีหอบเครื่องรางของขลัง เครื่องเซ่น และน้ำมนต์มาสะเดาะอาถรรพ์ แต่ไม่ว่าจะทำพิธีอะไร การก็ยังคงเอาแต่นั่งนิ่ง บางครั้งก็หัวเราะคิกคักเป็นระยะ พูดบางคำเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ หมอผีจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของการ และก็มีสีหน้าหวาดหวั่นเหมือนได้เห็นอะไรสักอย่างที่น่าสะพรึง หลังเสร็จพิธีหมอผีบอกปกรณ์กับละอองว่า วิญญาณบางอย่างในป่านั้นแรงมาก มันเลือกการให้เป็นตัวแทน หรือเป็นช่องทางติดต่อกับบอโลกมนุษย์ของพวกมัน บางทีอาจยากที่จะแก้ไขด้วยวิธีปกติ เมื่อคำพูดจากปากหมอผีถูกแพร่กระจายในหมู่บ้าน ความหวาดกลัวต้นไม้ท้ายหมู่บ้านก็ยิ่งเพิ่มพูน ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน เคยมีคนเดินหลงเข้าไปในป่าช่วงกลางดึกแล้วหายตัวไปหนึ่งคืนเต็มๆ แม้จะกลับออกมาได้ในวันรุ่งขึ้น แต่ก็พบว่าเป็นไข้หนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเพราะต้นไม้ต้นนั้นหรือไม่ แต่ทุกเรื่องเล่าก็พุ่งไปเชื่อมโยงกับมัน คืนต่อต่อมา เป็นช่วงเวลาที่ปกรณ์กับละอองแทบไม่ได้หลับได้นอน เพราะทุกเที่ยงคืน การจะตื่นขึ้นมาหัวเราะ มีบางครั้งเขาลุกขึ้นพูดกับมุมมืด เหมือนกำลังสนทนากับใครระบางคน ทั้งพ่อและแม่ต่างประคองจิตใจกันและกันไว้ หวังให้มีสักวันหนึ่งที่อาการจะดีขึ้น แต่เหมือนยิ่งเวลาผ่านไป การก็ดูยิ่งจมลึกลงไปในความสับสน ผ่านไปหลายสัปดาห์ ปกรณ์เริ่มหมดหนทางที่จะช่วยลูกชาย มองเห็นว่าทุกคืนต้องยินเสียงหัวเราะ และหวาดกลัววิญญาณร้ายในป่า ทั้งครอบครัวและชาวบ้านก็ยิ่งหวาดผวา ไม่มีใครกล้าเฉียดไปใกล้ต้นไม้ต้นนั้นอีก แม้แต่กลางวัน ใครเดินผ่านไปก็ยังรู้สึกถึงความอึดอัด เยียบเย็น บางคนว่ามองเห็นเงาดำร่างคนปรากฏอยู่ข้างหลังลำต้น แล้ววูบหายไปต่อหน้า ท่ามกลางความสิ้นหวัง ปกรณ์เริ่มมีความคิดหนึ่งที่เขาไม่เคยกล้าทำมาก่อน นั่นคือการเผาทำลายต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่เป็นต้นเหตุแห่งความสะพรึงกลัว และเป็นที่สิงสถิตของบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังดึงลูกชายของเขาไปอย่างช้าๆ เขาเป็นคนหนึ่งที่เคยได้ยินเสียงเล่าว่า หากมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ในสิ่งใด สิ่งที่ทำให้มันพินาศได้ในทันทีคือไฟ ปกรณ์ไม่สนใจว่าอาจผิดบาปหรืออาจโดนสิ่งลี้ลับตามมาเอาคืน ขอเพียงได้ปลดปล่อยลูกชายจากวิญญาณร้ายนี้ เขายอมเสี่ยงทุกอย่าง แน่นอนว่าเมื่อเขาเล่าความคิดนี้ให้ละอองฟัง เธอได้แต่บอกว่า มันน่ากลัวเกินไปมันอาจยิ่งทำให้วิญญาณโกรธ แต่ปกรณ์แน่วแน่ว่าจะอยู่เฉยๆให้ลูกเราถูกครอบงำทุกกอคืนอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว พูดจบเขาก็กำมือแน่น ความเจ็บปวดในแววตา สะท้อนให้เห็นความรักลูกที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำทุกวิถีทาง วันนั้นปกรณ์ได้ไปหาซื้อเชื้อเพลิง และวัสดุที่ใช้จุดไฟจากร้านชำในหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเมื่อรู้ก็เข้ามาถาม ด้วยความฉงน พี่จะเอาไปทำอะไร เขาให้คำตอบอ้อมแอมว่า เอาไปเผาขยะ แต่ในใจเขามีเป้าหมายแน่วแน่แล้วว่า ค่ำคืนนี้จะเป็นคืนที่ปกรณ์จะเผาต้นไม้ปีศาจ ในคืนนั้นบรรยากาศกลางคืนมืดสนิทเป็นพิเศษ เพราะไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงดวงดาวเล็กๆกระพริบห่างๆทั่วท้องฟ้า ลมพัดเอื่อยๆ ราวกับว่าทุกอย่างกำลังนิ่งเงียบเก็บซ่อนลมหายใจไว้ ปกรณ์แอบออกจากบ้านโดยไม่บอกใคร ทิ้งละอองให้นั่งเฝ้าการที่หลับไปเพราะฤทธิ์ยาขับลม และสมุนไพรที่หมอผีเฒ่าสั่งให้ใช้ เขามุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน ฝ่าแนวไม้รกและมืด ไม่ได้ใช้ไฟฉายเพราะกลัวจะรบกวนบางสิ่งที่สิงอยู่ เขาอยากจุดไฟโดยไม่ให้ใครได้ทันระวังป้องกัน แม้ตอนเดินฝ่าป่าจะมืดจนแทบมองไม่เห็นทาง แต่ปกรณ์ก็คุ้นเคยเส้นทางนี้อยู่บ้าง จนกระทั่งเขามาหยุดยืนตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ในความมืด ความหนาวยะเยือกแผ่คลุมไปทั่ว สรรพเสียงก็หายเงียบราวกับสรรพชีวิตในป่าหยุดนิ่ง ปกรณ์รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง ราวกับกำลังเผชิญหน้าเจ้ายักษ์ใหญ่ที่ขวางหน้าอยู่เขาก้มมองเชื้อเพลิงในมือ คิดถึงภาพลูกชายที่หัวเราะแหลมๆแบบคนไม่มีสติ ก็ยิ่งทำให้เขาตัดสินใจได้หนักแน่น ขอโทษเถอะนะ ต่อให้เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันไม่อาจปล่อยให้ลูกฉันถูกครอบงำได้อีกแล้ว ปกรณ์พึมพำเสียงสั่นนิดๆ เขาเทเชื้อเพลิงใส่โคนต้นไม้ ไล่ไปตามรากแผ่ของมันระหว่างนั้น ก็ได้ยินเสียงลมหวีดหวิวจนคล้ายเสียงหวีดร้อง ครั้นพอบก่อนกดเปิดไฟแช็ก เปลวไฟสีส้มก็วูบขึ้นในความมืดสนิท เขาจุดไฟโยนลงบนกองเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็ว ในวินาทีแรกมีเพียงเสียงเปลวไฟที่ค่อยๆลามไปตามโคนต้นไม้ แต่ไม่ทันไร เปลวไฟก็ลุกโหมอย่างรุนแรง จนสีส้มกลายเป็นสีแดงเข้ม เผาเถาวัลย์และกิ่งงอไม้แห้งให้ดังเปรี้ยๆไฟเริ่มลามสูงขึ้น กิ่งใหญ่ๆของมันเริ่มลุกโชน ปกรณ์ถอยห่างอย่างหวาดเสียว หายใจไม่เป็นจังหวะ และแล้ว สิ่งที่เขาได้ยินก็คือเสียงหัวเราะ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่ได้มาจากด้านหลังเขา มันดังมาจากบนต้นไม้ บนกิ่งไม้สูง เสียงหัวเราะแหลมๆนั้นขยายก้อง แทรกด้วยเสียงเหมือนกรีดร้องคละเคล้า ปกรณ์เห็นเงาดำบางอย่างกระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง และมีบางเงาพุ่งออกมาแล้วสลายไปกับเปลวไฟ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ความน่าสะพรึงคือ เสียงหัวเราะนั้นกลับฟังดูคล้ายกับเสียงของการ เขายืนตะลึงหัวใจเต้นไม่เป็นสัมอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าตัวเองควรวิ่งหนี หรือจะอยู่ดูไฟเผาจนต้นไม้วอดไม่กันแน่ สติส่วนหนึ่งบอกให้เขารีบไปดูว่าลูกชายอยู่ในบ้านปลอดภัยดีหรือไม่ แต่อีกส่วนก็เชื่อว่าต้องอยู่เฝ้าเพื่อให้ไฟทำลายล้างอำนาจของสิ่งลี้ลับนี้ให้หมด เสียงหัวเราะแหลมนั้นดังไม่หยุดแล้วในเสี้ยวหนึ่งของเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง ปกรณ์ก็เห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏกลางเปลวเพลิง เหมือนกำลังจ้องตรงมาที่เขา มันเป็นภาพที่ทำให้สติแทบกระเจิง สุดท้ายปกรณ์ไม่อาจทนรับภาพนี้ได้อีกต่อไป เขาถอยหลังอย่างรีบร้อน และวิ่งกลับไปทางหมู่บ้าน โดยไม่หันมามองอีก ขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่ได้กลิ่นควันไฟ และเห็นแสงเพลิงลุกโชนขึ้นบนขอบฟ้าท้ายหมู่บ้าน ก็พากันตื่นตกใจ รีบหยิบอุปกรณ์ดับเพลิงเช่นถังน้ำ หรือถังทราย วิ่งออกไปหมายจะดับไฟไม่ให้ลามมาถึงเรือกสวนไร่นา คนแก่หลายคนเดินโซเซตามมาด้วยความสงสัยว่า ใครช่างกล้าทำเรื่องเช่นนี้กับต้นไม้อาถรรพ์ ขณะที่บางคนก็ตะโกนว่า ปล่อยให้มันไม่เถิดจะได้สิ้นเวรสิ้นกรรมเสียที ในขณะไฟกำลังเผาไม่โหมแรง มีชาวบ้านบางคนอ้างว่าเห็นเงาของเด็กชายการยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ทั้งที่ไฟลุกสูงเกือบถึงยอดแล้วเงานั้นก็มิได้ขยับหนี แม้แต่ในช่วงที่ไฟโหมแรงสุดๆ พวกเขายังยืนยันว่ามองเห็นการยืนอยู่ตรงนั้น มือสองข้างปล่อยทิ้งข้างลำตัว ใบหน้าแหงนขึ้นมองงอเปลวเพลิง ดวงตาว่างเปล่า พร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมๆ ที่ไม่ต่างอะไรกับเสียงหัวเราะยามเที่ยงคืน ที่ได้ยินในป่าก่อนหน้านี้ มีผู้กล้าสองสามคนลองตะโกนเรียกการออกมาเร็ว แต่เงานั้นก็ไม่ได้เคลื่อนไหว ไม่มีแม้แต่เสียงตอบรับ มีเพียงเปลวไฟที่กำลังโหม และเสียงหัวเราะหลอนประสาทที่ดังก้อง จนสุดท้าย ชาวบ้านหลายคนอดรนทนไม่ได้ รีบตะโกนบอกกันเองว่า นี่มันไม่ใช่ตัวการจริงๆ แน่มันเป็นวิญญาณไร้แปลงร่างหลอกเรา สุดท้าย พลังของไฟและความร้อนก็ทำให้ต้นไม้ค่อยๆพังครืนทีละส่วน จนในที่สุดมันก็มอดไม่เหลือแต่ตอไม้ และซากกิ่งก้านไม่เกรียม ชาวบ้านที่เหลือพยายามเอาน้ำมาราด ไม่ให้ไฟลามไปวงกว้างมากกว่านั้น แต่ก็พบว่าไฟหยุดลงอย่างเรียบร้อย อาจเป็นเพราะต้นไม้แห้งในช่วงแล้งได้ถูกเผาผลาญหมดอย่างรวดเร็ว ไม่ก่อให้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่เหมือนที่เคยกังวลกัน เมื่อเปลวไฟสงบลงมีชาวบ้านหลายคนยืนจ้องดูซากไม้เกรียมของต้นไม้อาถรรพ์ ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะกลัวจะยังมีซากวิญญาณสิงอยู่หรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ไม่ว่าจะยืนห่างออกมาเป็นสิบสิบเมตรหรือหยุดยืนอยู่ตรงปากป่าก็คือความเงียบความเงียบที่แสนจะแปลกประหลาดแต่ในความเงียบสงบนี้ชาวบ้านบางคนกลับบอกว่าได้ยินเสียงแหลมๆเบาๆแทรกขึ้นมาราวกับเสียงแผ่วของลมในเถ้าถ่าน ปกรณ์กลับมาถึงบ้านด้วยอาการอ่อนล้าและหวาดกลัวเขาถึงกับทรุดนั่งลง และสูดหายใจเข้าลึกๆต่อหน้าละอองที่ดูตกใจ เพราะสภาพสามีเหมือนคนเพิ่งผ่านสนามรบมาการละลูกเป็นยังไงบ้าง ปกรณ์รีบถามเธอบอกว่ายังหลับอยู่ในห้องแต่ฉันเพิ่งได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆของลูกปกรณ์หน้าถอดสี เพราะมันคงเป็นเวลาใกล้เที่ยงคืน ทั้งสองรีบพลุนพลันเข้าไปในห้องนอนของลูกชายเปิดประตูออกก็เห็นการนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาลืมโพลงในความมืดปากของเขามีรอยยิ้มน่าเกลียดเสียงหัวเราะหลุดออกมาจากลำคอราวกับกำลังสนุกสนานกับอะไรบางอย่าง ทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครอื่นเลยละอองถึงกับร้องไห้โฮออกมาเพราะเธอเพิ่งรู้ว่าถึงแม้ต้นไม้อาถรรพ์จะถูกเผาแต่เหมือนสภาพการกลับไม่ดีขึ้นเลย ยิ่งไปกว่านั้นหลังผ่านคืนเผาต้นไม้ในป่าก็ยังคงมีเสียงหัวเราะดังแทรกสายลม ราวกับว่าพลังของสิ่งสิงสถิตที่อยู่ในต้นไม้ยังไม่มอดดับตามกิ่งก้านที่เหลือแต่ซากสิ่งนั้นอาจจะแพร่กระจายออกมาจากต้นไม้ก่อนถูกเผาทิ้ง หรือมันอาจสูญเสียที่สิ่งงออาศัยและกำลังลอยวงเวียนหาเหยื่อใหม่ หรืออาจจะกำลังกลับมาหาเจ้าของเรือนกายที่มันเคยสิงอยู่คือการลูกชายวัยสิบขวบของปกรณ์และละออง หลังเหตุการณ์เผาต้นไม้ในคืนสยองนั้นชาวบ้านแตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าดีแล้วที่เผามันทิ้งไป จะได้ไม่ต้องมีใครถูกวิญญาณในต้นไม้หลอกหลอนอีกแต่อีกฝ่ายเริ่มเล่าต่อกันว่าทำไมหลังจากเผาแล้ว เรากลับยังได้ยินเสียงหัวเราะดังมาในป่าอยู่ล่ะนี่หรือว่ามันหลุดออกมาจากต้นไม้แล้วมาคอยหลอกเราแทนชาวบ้านบางคนสาบานว่าเห็นเงาร่างของการยืนอยู่ตรงจุดเดิมที่ต้นไม้นั้นเคยตั้งอยู่ แม้ไฟจะเผาจนเป็นตอไม้เกรียมแต่เงาของเด็กชายก็โผล่ขึ้นมาเหมือนมายาพอวิ่งเข้าไปดูก็หายวับไป กระทั่งในกลางดึกบางคืนมีผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้ยินเสียงการร้องเรียกแม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยผมด้วยมันเป็นเสียงไม่ดังมากแต่สะท้อนกังวานจนต้องสะดุ้งตื่นเมื่อเดินไปดูตรงหน้าต่างกลับพบเพียงความมืดสนิทและสายลมแผ่วๆเป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่เรื่องของการกลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักของหมู่บ้านเด็กคนอื่นในหมู่บ้านก็ถูกผู้ปกครองสั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้ป่าเด็ดขาดยิ่งงอไปกว่านั้น ไม่มีใครอยากเฉียดเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นซากไม่เกรียมของต้นไม้นั้น ตอนกลางวันยังพอเห็นเศษขี้เถ้าตะกอนกิ่งไม้หล่นเกลื่อนบางคนบอกว่า หากไปยืนใกล้ๆจะได้กลิ่นเหม็นไม่คล้ายหนังสัตว์ที่ถูกไฟเผาทั้งที่ผ่านไปหลายวันแล้ว หมอผีเฒ่าและคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านพยายามหาวิธีรักษาการ ช่วยกันทำพิธีตามความเชื่อโบราณบ้าง ก็จุดธูปเทียนเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา อ้อนวอนขอคืนวิญญาณเด็กชายให้กลับมาปลอดภัย บ้างก็นำของมีคมมาเก็บไว้รอบบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณเข้ามาใกล้ พ่อประกรณ์และแม่ละอองทุกเช้าจะสวดขอพรกับรูปปั้นประที่บ้าน หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกชาย ทว่าเมื่อถึงยามค่ำคืน โดยเฉพาะเวลาใกล้เที่ยงคืน เสียงหัวเราะของการยังคงหลอนผู้คนเสมอ บางครั้งการจะลุกขึ้นเปิดประตูบ้านออกไปยืนมองท้องฟ้า คล้ายเรียกหาใครสักคน เมื่อประกรณ์ตามไปดึงเข้ามาในบ้าน การก็ขัดขืนอย่างแรง ทั้งที่รูปร่างเพียงสิบขวบแต่แรงมหาศาลเหมือนผู้ใหญ่ เขาแยกเขี้ยวใส่พ่อและแม่ บางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกายด้วยการกัดหรือใช้เล็บจิก จนละอองต้องร้องไห้ทุกครั้ง นานวันเข้าสายตาของการยิ่งเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนเด็กคนเดิมได้ตายจากไป เหลือเพียงร่าง ที่หัวเราะและคุมขังบางสิ่งอยู่ภายใน ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนหลังการเผาใต้ ตอไม้เกรียมที่เหลือก็เริ่มถูกชาวบ้านบางคนมาถางออก ให้เหลือแต่ผืนดิน แต่ทว่าทุกคนก็ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะแบบเดิมในป่าตอนดึก บ้างเล่าว่าเสียงนั้นดังยาวนานขึ้น และเป็นระยะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จากที่เคยได้ยินแค่หลังต้นไม้ในป่า ตอนนี้เริ่มจะได้ยินแถวท้ายหมู่บ้าน ใกล้หนองน้ำ หรือริมทุ่งนา ชาวบ้านบางกลุ่มเชื่อว่าวิญญาณนั้น อาจกระจัดกระจายไปหาที่อยู่ใหม่ แผ่ขยายอำนาจได้กว้างขึ้น คืนหนึ่ง ในขณะที่ความเงียบปกคลุมหมู่บ้าน ผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อ ปู่คง ซึ่งอยู่บ้านไกลออกไปใกล้เขตทุ่งนา ได้สาบานว่าตัวเองได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆดังมาจากใต้ถุนบ้าน ปู่คงตกใจเลยรีบจุดตะเกียงลงไปดู เห็นเงาดำวิ่งปราดหนีออกไปทางป่า ทิ้งเสียงหัวเราะไว้ข้างหลัง ก่อนจะเลือนไปกับความมืดบ้างก็ว่าปู่คงอาจตาฝาด หรือหลอนเองเพราะนอนไม่หลับหลายวัน แต่ปู่คงยืนยันเสียงแข็งว่าตนเห็นเงาของเด็กประมาณวัยสิบขวบคล้ายๆกันนั่นเอง ยิ่งเวลาผ่านไป อาการของการก็ดูเสมือนไม่มีหวังเยียวยา เขาตกอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่นตลอดบางครั้งก็หัวหิวแปลกๆ ขออาหารดิบๆมากิน แต่ครอบครัวไม่ยอมให้กินของเหล่านั้น จะบังคับให้กินข้าวกินปลาเป็นปกติ เด็กชายก็จะขย้อนออกมาในภายหลัง ร่างกายเริ่มซูบผอม ผิวซีด ขอบตาดำคล้ำ เหมือนคนอดหลับหลายคืน ละอองแทบใจสลายที่จะมองสภาพของลูกเช่นนั้น ส่วนประกรณ์เองก็สำนึกผิดว่าตนไปเผาต้นไม้ โดยพลการ อาจทำให้สิ่งสิงสถิตอาฆาตแรงกว่าเดิมก็เป็นได้ บางคืนประกรณ์เฝ้าสังเกตการตลอด แม้ตัวเขาเองก็เหนื่อยล้าแต่ก็อยากดูเผื่อมีเบาะแสอะไร จนคืนหนึ่ง เขาได้ยินการพูดขึ้นลอยๆกลางห้องเงียบๆ เป็นเสียงแหลมๆแต่เป็นคำที่ฟังออกชัดเจนว่า ฉันไม่ออกไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ที่นี่คือบ้านของฉัน ประกรณ์เขาอ่อนรู้ทันทีว่า สิ่งนั้นมันกำลังพูดผ่านร่างลูกชาย ภายหลังมีการรวบรวมหมอผีหลากหลายหมู่บ้านมารวมตัวกันประกอบพิธีใหญ่ บ้างทำนายว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเป็นที่สถิตของวิญญาณแก่รุนแรง อาจเป็นวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาหรือวิญญาณบันบางอย่าง แต่เพราะมนุษย์ไปทำลายยอที่พำนักของมัน มันจึงยึดเอาร่างของเด็กชายเป็นที่อยู่ใหม่ เพื่อคงงออยู่บนโลกมนุษย์ต่อ ไม่มีใครรู้ว่าเราจะขับไล่มันด้วยวิธีใด รู้แต่เพียงว่าในขณะที่ร่างของการยังคงอยู่ วิญญาณนั้นก็ยังมีที่สิงสถิต ปกรณ์และละออง จึงต้องอยู่ในสภาพจำยอม เฝ้าดูลูกชายที่ไม่เหมือนลูกคนเดิม และทนกับเสียงหัวเราะ อันเย็นเยียบ เวลาล่วงไปเป็นปี ในหมู่บ้านก็ยังคงมีเสียงเล่าลือเรื่องวิญญาณในร่างของการ ไม่ว่าพ่อแม่เขาจะพาไปรักษาอย่างไร เดินทางไปหาหมอทางไกลขนาดไหน หาหมอของศาสนาใดที่ใครแนะนำ ก็ไม่อาจถอนหลักถอนโคนสิ่งที่สิงอยู่ในการได้ บ้างบอกว่า หากอเด็กชายตาย วิญญาณก็จะหลุดออกมาสิงคนอื่นต่อ จึงเท่ากับไม่มีทางหนีได้พ้น ชาวบ้านบางส่วนยังคงได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆยามใกล้เที่ยงคืนอยู่เป็นระยะ แม้ไม่มีต้นไม้ใหญ่เหลืออีกแล้วก็ตาม มีชาวบ้านบางคนได้เห็นเงาดำของการปรากฏอยู่ที่ตอไม้ไม่เกรียม เหมือนตะคุ่มตุ่มยามค่ำคืน และทันทีที่มีใครเดินไปใกล้ เสียงหัวเราะสนั่นก็จะดังขึ้น ก่อนที่เงานั้นจะเลือนหายไปเหมือนควันไฟ ทิ้งไว้แต่ใจที่เต้นระรัวและขนลุกชันกับเรื่องลี้ลับเบื้องหน้า ในท้ายที่สุด เรื่องราวของต้นไม้ใหญ่ ที่เคยเป็นตำนานก็ถูกสานต่ออีกบทหนึ่งในความทรงจำของคนในหมู่บ้าน ว่าการเผาทำลายไม่ได้ยุติเรื่องร้าย แต่อาจเป็นการปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายให้แผ่กระจายออกไปกว้างขึ้น หรือไม่อย่างไรแล้วแต่จะเชื่อ แต่สำหรับครอบครัวของปกรณ์และละออง มันคือการสูญเสียการไปตลอดกาล แม้ร่างกายเด็กชายจะยังคงอยู่ มีลมหายใจในบ้านหลังเดิม แต่จิตวิญญาณของเขาอาจถูกพันธนาการไว้กับสิ่งลี้ลับเสียแล้ว ทุกคืนเวลาล่วงเลยเข้าใกล้เที่ยงคืน หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ยังคงหลอนด้วยเสียงหัวเราะแหลมที่มาจากบ้านปกรณ์ หรือบางทีก็ดังในป่าใกล้ๆซากตอไม้ อาจดังลอยมาตามสายลมรอบหมู่บ้าน บ้างเบาลงบ้างแหลมสูง จนทิ่มแทงจิตใจ ชาวบ้านบางคนต้องอุดหูตัวเอง หลับตาและภาวนาให้ทุกอย่างสงบลงในสักวันแต่วันนั้นไม่เคยมาถึง ตราบใดที่เสียงหัวเราะยังดังไม่จบ ตราบนั้นก็ยังคงเตือนใจผู้คนว่า ยังมีบางสิ่งที่ยังคงสิงสู่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านแห่งนี้ มันจับจ้องทุกฝีก้าว เฝ้ารอเหยื่อคนต่อไป และคอยกระซิบร้องเรียกยามเที่ยงคืน บางครั้งก็ผ่านลมพัดให้เราได้ยินเป็นเสียงหัวเราะสยองขวัญ ย้ำเตือนว่าความชั่วร้ายไม่อาจกำจัดได้ด้วยเปลวไฟเพียงครั้งเดียว สิ่งที่หลงเหลืออยู่จึงเป็นคำถามไร้คำตอบว่า ในความมืดของค่ำคืนนี้ ใครกันที่จะได้ยินเสียงหัวเราะเป็นรายต่อไป และจะมีชะตากรรมไม่ต่างจากเด็กกอชายการ หรืออาจจะโหดร้ายยิ่งกว่า ที่แห่งนี้ไม่มีใครรู้ เพราะเมื่อใดที่วิญญาณร้ายได้ครอบครองบ้านใหม่แล้ว เมื่อนั้นมันจะหัวเราะอย่างอิ่มเอมในความหวาดกลัวของผู้คน